ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณทำแบบนี้พรุ่งนี้ฉันต้องใส่คอเต่าพันคอแน่ๆ อากาศร้อนๆนะ คุณอธิคมคะ เมื่อคืนนี้ฉันเสียสละมากเลยนะ
มากขนาดไหน
มากจริงๆค่ะ คุณนี่ช่างดีกับฉันจริงๆเลย
ทีหลังก็อย่าขัดขืนรู้เปล่าบอกอะไรก็ต้องทำตามนะ
ฉันจะทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุดเลยค่ะ จริงสิคุณอธิคม ต่อไปนี้คุณไม่ต้องมาหาฉันอีกนะคะ แม่คุณบอกให้คุณกับคุณลัคนาศึกษาดูใจกันให้มากขึ้นกว่านี้ คุณสองคนอะต้องหาเวลาไปเดทกันให้มากๆนะคะอ๋อ วันนี้อากาศดีนะคะ คุณพาคุณลัคนาไปทานอาหารบนโรงแรมหรูหรือ rooftop private สักที่ดีไหมคะ เดี๋ยวฉันได้ทำการจองไว้ให้
คุณนี่วางแผนเก่งนะ สมแล้วที่เป็นเลขาที่ดีจริงๆ
ขอบคุณค่ะเจ้านาย เดี๋ยวก่อนนะคะ มีนัดหรือเปล่าคะ ถ้าไม่มีนัดเข้าไม่ได้นะคะ
โอ๊ยใส่หัวไป นางดาวนิน ฝ่ามือนี้ฉันมอบให้เธอ จะได้รู้ว่าใครที่ยุ่งได้ ใครที่ยุ่งไม่ได้
Flex T V, an exciting world of trending dramas.